อ่ะโอเคนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ครูไปค่ายมานะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะอ่านหนังสือกันไปมากขึ้นแล้วนะครับมันก็เดี๋ยวคลิปทบทวนเนี่ยก็อาจจะไปไวนิดนึงนะครับผมอ่ะเรามาดูกันที่ข้อ 3 นะครับผมเขาบอกว่านำประจุนะครับ4คูณ10กำลังลบ4คูลอมป์จากระยะอนันต์มายังจุด1นะครับ ในสนามไฟฟ้านะครับผมต้องทำงาน5คูณ10กำลังลบ2จูล ถามว่าไอ้จุดนั้นเนี่ยไอ้จุดหนึ่งเนี่ยมีศักย์ไฟฟ้าอยู่เท่าไหร่นะครับผมเมื่อมีเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็เรื่องศักย์ไฟฟ้านะครับ มันก็จะมีอยู่สูตรเดียวเนาะที่สามารถใช้ได้นะครับก็คือ W นะครับผมจาก A ไป B นะครับ จะเท่ากับค่า Q นะครับผม VA ลบกับ VB นะครับนี่จะเป็นสูตรที่ มีงานแล้วก็มีศักย์ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ทีนี้นะครับเรามาวิเคราะห์โจทย์ก่อนแล้วก็มาดูกันนะครับว่างานที่เขา ให้มาในโจทย์เนี่ยมันเป็นงานที่เคลื่อนที่จากไหนไปไหนนะครับผม งานเขาบอกว่าไงจากระยะอนันต์นะครับผมมายังจุดหนึ่งนะครับจากระยะอนันต์มายังจุดหนึ่งก็เปลี่ยนเป็น infinity นะครับผมมายัง จุดหนึ่งก็ให้ไปเลขหนึ่งแล้วกัน นะครับแล้วก็ Q นะครับผม V ที่ infinity ลบ V ที่V 1แล้วกัน นะครับดังนั้นอ่ะเรามาวิเคราะห์กัน ทีนี้เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าต้องทำงานคือเขาให้งานมาแล้วนะให้งานมาแล้วคือ5นะครับคูณ10กำลังลบ2จูล นะครับ Q ให้มาแล้วนะครับคือตัวนี้4คูณ10กำลังลบ4คูลอมป์นะครับ V ที่ infinity คือ0และ V ที่1คือ V ที่เราต้องการจะหาครับย้ายข้างกันนะครับเมื่อเราย้ายข้างเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ <coughs> อ่ะอันนี้2เนาะ ย้ายเจ้า4มาหาร เท่ากับลบ v 1อ่ะเท่ากับลบ v 1เสร็จแล้ว นะครับ คิดเลขก่อนคิดเลขไอ้เจ้าก้อนเนี้ยนะครับถ้าลองคิดเลขไว้แล้วมันจะได้ทั้งหมด125เท่ากับ ลบ v 1ก็แสดงว่า v 1เท่ากับ125โวลต์โอเคไหมครับ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะคือมีการให้งานมาก่อนนะครับให้งานมาก่อนแล้วก็ให้ค่า Q มาบอกว่าจากระยะอนันต์มายังจุดหนึ่งถามว่าไอ้จุดนั้นเนี่ยไอ้จุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีค่า V เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็หาได้แล้วโอเคนะครับ